ตำรวจญี่ปุ่นเตรียมเรียกค่าเสียหายร่วม 120 ล้านบาท จากอุบัติเหตุรถสปอร์ตหรูชนกันกว่า 10 คันเมื่อ 2 ปีก่อน ปริมาณสารพิษในจีนยังเข้มข้น สูงกว่าองค์การอนามัยโลกกำหนดหลายสิบเท่า ขณะที่ประชาชนบางกลุ่มยังใช้ชีวิตปกติ จากนั้นชมนิทรรศการโครงกระดูกวาฬในนครนิวยอร์ก ให้ความรู้พร้อมกระตุ้นให้ผู้คนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกนะครับกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับรายการที่จะนำเสนอเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นรอบโลกของเรานะครับรวมถึงเรื่องของวิทยาการเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวคุณผู้ชม
อืม
บางเรื่องนั้นก็มานำเสนอให้เข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเบรกแรกมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นทั้งสิ้นเลยค่ะ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนั้นได้มีคดีเป็นคดีอุบัติเหตุที่เรียกว่ามีการคำนวณค่าเสียหายเพิ่งจะมีการตัดสินออกมานะครับเป็นการคำนวณค่าเสียหายโดยตำรวจ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมที่จะฟ้องร้องกันเนี่ยเนื่องมาจากว่าเป็นอุบัติเหตุรถเฟอร์รารี่แล้วก็รถหรูหลายคันทีเดียวนะครับนับ
อืม ค่ะ
10 คัน ชนกันมากเป็นประวัติการณ์นะครับนับ 10 คัน แล้วก็มีการคิดค่าเสียหายสูงถึงเกือบๆ120
อือฮึ
ล้านบาททีเดียว
ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นสนของญี่ปุ่นค่ะ ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิ ถือว่าเป็นต้นสนเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่รอดชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์แห่งความหวัง ที่ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าถูกโค่นลงแล้ว แต่ว่ามีการทำเป็นจำลองขึ้นมาเพื่อเป็นความหวัง แล้วก็เป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์รวมถึงรำลึกถึงต้นสนต้นจริงต้นนั้นด้วยค่ะ
ต้นสนความสูงถึง 27 เมตรนะครับที่เมืองริกุเซนทากาตะนะครับที่จังหวัดอิวาเตะนั้นเป็นต้นสนเพียงต้นเดียวนะครับที่หลงเหลืออยู่ตามแนวชายหาด 2 กิโลเมตรบริเวณนั้นนะครับซึ่งเป็นต้นเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิพัดนะครับเมื่อ 2 ปีก่อนที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เดิมทีนั้นก็มีแนวสนแบบนี้
ค่ะ
จำนวนมากนะครับคอยเป็นปราการที่ปกป้องแนวชายฝั่ง
อืม
ปกป้องทั้งน้ำทะเลเรื่องของทราย แล้วก็เรื่องของทิศลมนะครับที่พัดมาแรงๆในบริเวณชายฝั่งนะครับแล้วก็เป็นต้นสนที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 200 ปี
ค่ะสนต้นนี้นะคะยังได้อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าต้นสนปาฏิหาริย์ค่ะก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ถึงความทนทานต้านคลื่นต้านลมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวญี่ปุ่นต่อสู้หลังจากที่ประสบภัยพิบัติค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำทะเลได้กัดเซาะรากแล้วก็ดินบริเวณโคนต้น
ครับ
รวมถึงมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วก็ทำให้ต้นสนต้นนี้ตายในที่สุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับสัญลักษณ์แห่งความหวังของชาวญี่ปุ่นแต่ทว่าทางเทศบาลเมืองริกุเซนทากาตะนะครับเขาได้ตัดสินใจที่จะโค่นต้นจริงลงนะครับเนื่องจากว่าถ้าปล่อยให้มันยืนต้นตายเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ดูแล้วไม่สวยงามแล้วถึงวันหนึ่งมันก็ต้องโค่นลงมาอยู่ดีเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมีการโค่นแล้วก็ตัดมันเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็นำมาเก็บบริเวณส่วนยอดเอาไว้แล้วก็นำมาประกอบเป็นต้นใหม่ซึ่งมีการทำเป็นแบบจำลองนะครับคล้ายกับสนต้นเดิมรูปลักษณะอะไรอยู่ในเชฟอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับสร้างบนบริเวณโครงสร้างเดิมของต้นนี้นะครับโดยที่มีการใช้วัสดุทั้งไฟเบอร์ทั้งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับขออภัยแล้วก็มีการใช้พลาสติกในส่วนของใบสนนะครับเขาก็ทำจากยางสังเคราะห์โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือฮึ
1,500,000 เหรียญสหรัฐนะครับโดยงบประมาณที่ได้นั้นก็มาจากส่วนหนึ่งนะครับมาจากประชาชนที่มีการรณรงค์มาตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วเพื่อจะทำต้นสนจำลองต้นนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะซึ่งส่วนสูงของต้นสนจำลองนี้ค่ะเตี้ยกว่าต้นเดิมอยู่ที่ 7.7 เมตรแล้วก็จะมีพิธีเปิดนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 22 มีนาคมนี้ค่ะก็จะมีการประดับไฟที่ลำต้นด้วยเพื่อให้เกิดความสวยงามในยามค่ำคืนแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์รำลึกถึงสนต้นนี้ค่ะเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวญี่ปุ่นต่อสู้อยู่เสมอค่ะ
ครับก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้เนี่ยแหละครับไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหลายคนนั้นไม่น่าเชื่อนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นนั้นเตรียมจะเรียกเงินค่าเสียหายนะครับกับนักซิ่งรถซุปเปอร์คาร์ทั้ง 10 รายนะครับเป็นเงินมากถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินไทยก็ราวๆ120
อืม
ล้านบาทนะครับจากอุบัติเหตุรถสปอร์ตราคาแพงนะฮะที่ชนกันระนาวโดยมีรถที่ได้รับอุบัติเหตุทั้งสิ้นเนี่ยก็มีทั้งเฟอร์รารี่ 8 คันมีรถลัมโบกินีอีก
ค่ะ
2 คันแล้วก็มีรถเบนซ์อีก 1 คันนะครับขออภัยทั้งสิ้นนั้นเป็นจำนวน 11 คันนะครับ
อือฮึ
มีการชนกันเป็นลูกโซ่บนทางหลวงนะครับในเมืองชิโมโนะเซกิที่จังหวัดยามากุจิบนเกาะฮอนชูนะครับซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปี 2011 ครับ
ค่ะก็ประเมินมูลค่าความเสียหายของรถค่ะรวมกันสูงถึง 300 ล้านเยนหรือว่าคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ราว 114 ล้านบาทนับเป็นอุบัติเหตุรถชนที่ราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นก็ว่าได้โดยที่ข่าวค่ะระบุว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นขณะที่เจ้าของรถยนต์สปอร์ตความเร็วสูงราคาแพงพวกนี้เขามารวมพลกันประมาณ 20 คันค่ะก็เป็นขบวนคาราวานเลยแล้วก็ขับซิ่งตาม
ครับ
กลุ่มกับขับซิ่งแบบว่าเกาะกลุ่มค่ะไปตามจังหวัดยามากุจิก็ไปตามทางด่วนที่ชื่อว่าชูโกคุนะคะเพื่อจะไปเมืองฮิโรชิมาซึ่งห่างออกไปประมาณ130กิโลเมตรค่ะ
คือดูสภาพแล้วก็โอ้โหลดราคาแพงๆ
อืม
20-30 ล้านหรือบางคันเนี่ย40
ค่ะ
ล้านนะครับออกมาเป็นซากแบบนี้แล้วก็แหมเห็นแล้วก็
ใช่น่าเสียดายจริงๆ
สงสารแล้วก็เสียดายอย่างมากนะฮะซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเขาบอกว่าคนที่ขับรถคันหน้านะครับเป็นคนที่ขับนำอยู่เนี่ยเป็นเฟอร์รารี่คันหน้าสุดนะรายงานนั้นระบุว่าเป็นชายวัย 61 ปีแล้วนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวที่อยู่ในเมืองชิกุชิโนะนะครับใกล้กับเมืองฟุกุโอกะเจอสภาพที่ถนนเปียกนะครับขณะนั้นจนต้องหักพวงมาลัยแล้วก็มีการเปลี่ยนเลนกระทันหัน
อืม ค่ะ
จากนั้นรถก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับพุ่งไปชนกับกำแพงกลั้นกลางถนนจนทำให้รถนั้นหมุนนะครับแล้วก็ทำให้รถคันอื่นที่ขับมาตามมาอย่างกระชั้นชิดเนี่ยแล้วก็ขับมาด้วยความเร็วนะครับอย่างแน่นอนก็เลยมีการเหยียบเบรกแต่ว่าสุดท้ายแล้วความที่มันเร็วจัดแล้วก็ขับตามกันมาค่อนข้างที่จะใกล้กันนะครับก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ชนกันเป็นลูกโซ่อย่างที่เห็น
อืม ค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะซากของรถเนี่ยก็จะเป็นซากรถเฟอร์รารี่สีแดงค่ะที่ต้องบอกว่าพังเสียหายกระจัดกระจายไปบนท้องถนนที่ยาวถึง 400 เมตรเลย
ครับ
เคราะห์ดีค่ะที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บสาหัสมีเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อย 10 คนก็คือเป็นชาย 5 คนแล้วก็เป็นหญิง 5 คนส่วนเรื่องของสภาพรถอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยพังยับเยินอันนี้ต้องซ่อมกันหนักเลยค่ะ
ครับ ตำรวจทางหลวงนะครับผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเขาก็เล่าว่าเผยว่าเป็นภาพที่เหลือเชื่อมากนะครับที่จะได้เห็นรถเฟอร์รารี่ชนกันมากมายขนาดนี้นะครับ
อืม
บอกว่าบรรยากาศเหมือนกับสนามแข่งเลยนะเหมือนกับสนามแข่งที่มีรถชนกันหลายๆคันแบบนั้นแล้วก็เฟอร์รารี่กลุ่มนี้ก็ขับมาเป็นจำนวนมากด้วยนะครับแล้วก็ชนกันแล้วก็เชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากการใช้ความเร็วที่สูงจนเกินไปแล้วก็ความประมาทของผู้ขับขี่นั่นเอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะก็เขาคาดการณ์เรื่องของความเร็วที่ใช้ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุน่าจะอยู่ที่ประมาณ 140-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งที่พื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะระบุความเร็วจำกัดอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็รถเฟอร์รารี่คันหนึ่งนะคะที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเป็นรุ่น
ครับ
F430 Scuderia ค่ะก็ทำความเร็วสูงสุดถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
จริงๆแล้วเชื่อว่าความเร็วที่วิ่งเนี่ยมากกว่า
อือฮึ
130-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ารถความเร็วสูงแบบนี้นะฮะก็วิ่งเผลอๆวิ่ง 130-140เนี่ย
ค่ะ อืม จะเหลือเหรอ
เป็นธรรมดามากเลยนะฮะแต่ก็อาจจะก็อุบัติเหตุแหละไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับการเรียกค่าเสียหายจำนวนมหาศาลครั้งนี้นะครับยังคงต้องรอให้อัยการนั้นเป็นผู้พิจารณานะครับในเรื่องของคดีความทางแพ่งนะครับและก็ต้องตัดสินขั้นสุดท้ายว่าจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่แล้วก็สั่งฟ้องในจำนวนเท่าไหร่ต่อไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็น่าเสียดายนะรถแต่ละคันเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า 20-30 ล้านทั้งนั้นเลยแล้วเสียหายครั้งนี้นับ 10 คัน
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าความเร็วที่เกิดขึ้นขณะที่ชนกันน่าจะสูงกว่า 130-140
ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะเป็นตัวเลขที่เขาวัดขณะที่เบรก
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขขณะที่เบรกแล้วก็แน่นอนว่าแสดงว่าความเร็วที่เกิดขึ้นนั้นสูงถึงเผลอๆผมว่าถึง
ค่ะ อืม
200 นะฮะ
มีสิทธิ์ค่ะ ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ